แมวป่าหัวแบน สวัสดีมิตรรักแฟนเพจ วันนี้แอดมินแม่น้องแบนจะพามาทำความรู้จักกับแมวป่าหัวแบน
แล้วทำไมต้องแมวป่าหัวแบนด้วยอะ
แมวป่าหัวแบนเป็นหนึ่งในสัตว์ตระกูลแมวเก้าชนิดในประเทศไทย เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่หายากที่สุดและมีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์ น้องแบนของเราจะมีถิ่นอาศัยทางภาคใต้ของประเทศไทย มาเลเซีย เกาะสุมาตรา และเกาะบอร์เนียว ชอบใช้ชีวิตใกล้ลำธารอุดมสมบูรณ์ หากินโดยการจับสัตว์น้ำเช่นปลาน้ำจืด และสัตว์ขนาดเล็กเป็นอาหาร สร้างอาณาเขตโดยการปล่อยปัสสาวะบนพื้นและตามต้นไม้ รักชีวิตสันโดษ เราจะเห็นแมวป่าหัวแบนจะอยู่เป็นคู่ก็ต่อเมื่อในช่วงฤดูผสมพันธุ์เท่านั้น หรือในขณะที่แม่แมวป่าหัวแบนกำลังเลี้ยงลูกๆอยู่ และที่สำคัญนะคะ ในประเทศไทยมีแมวป่าหัวแบนภายใต้การดูแลขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ซึ่งอยู่ในสวนสัตว์สงขลา มีเพียงแค่ สี่ ตัวเท่านั้นค่ะ พบกับเรื่องราวของแมวป่าหัวแบนได้อีกเรื่อยๆ กดติดตามและกดถูกใจรอไว้นะ